เค space space โอเคโอเคโอเค space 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 รอ space รอเขารอนะอย่าง คุยกันไว้นะว่าระวังเคียวนะ
บุ้ยมาเวสเว
เคียว เฮ้ยมันมี perma ด้วยวะ
มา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 บุ้ยมาบุ้ยมาบุ้ยมา
ระวัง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 โหไว้ก่อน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 เฮ้ยคอมแคบ โอ้โหหาคนเริ่มแป๊บ โอ้โห โอ้ยโหยโหย หาคนเริ่ม
ผมจะตกแล้ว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 
เดินไปเดินมาเดินมาเดินมาน็อตอีไม่หัวละเดินมาเดินมา
ตกแล้วตกแล้วตกแล้ว
เดินมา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 
มันเก็บมันเก็บแล้วมันเก็บแล้ว
โอเคโอเคโอเคเดินเดินไปเดินไปเหยียบเหยียบเข้าไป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 น็อตอีเหยียบไว้น็อตอีเหยียบเข้าไปน็อตอีน็อตอีลึกๆน็อตอีลึกๆเหยียบเข้าไปเหยียบเข้าไปหิวด้วยไปลึกๆลึกๆนะลึกๆนะลึกๆนะลึกๆมองน็อตตรงๆมองตรงๆน็อตตรงๆใน5 4 3 2 1ลงลงลงไม่แค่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  โอเคไม่ตายนะ space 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 เดินทะลุน็อตเดินทะลุน็อต space space เข้าไปแค่เดินทะลุน็อตเดินทะลุน็อตเข้าไปเดินทะลุน็อตขึ้นไปเดี๋ยวตูดเข้าเดินทะลุน็อตขึ้นไป space ด้วยมันไอเกตมันเกตมันไอเกตมันไอเกตกินยากินยากินยาเดินทะลุน็อตขึ้นไปเดินทะลุน็อตขึ้นไปเดินทะลุเข้าไปอีกเดินขึ้นไปเดินขึ้นไปเดินทะลุขึ้นมาเดินทะลุขึ้นมาเดินมาเร็วเดินมาเดินแล้วมองมองอีทมองอีทอีทอีทใน5 4 3 2 1ลงลง โอเคโอเคโอเคไปน็อตต่อไปน็อตต่อไปน็อตต่อโคตรสวยเลยไปน็อตต่อไปน็อตต่อเดี๋ยวตูดเข้าไปน็อตต่อไปน็อตต่อไปน็อตต่อโอเคโอเคแล้วฮิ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 ว space เลย space หยุดเลยหยุดหยุดแล้ว space แล้ว reset space แล้ว QW ในเราโอเคมันมองมันมองนะมันมองนะมันมองนะเห็นใช่ไหมมันมองใช่ไหมเห็นใช่ไหมเห็นไหมกลับลงมากลับลงมา space ไม่ได้ไปน็อตลงมาแล้ว space space หน่อย
มีแล้วมีแล้วมีแล้ว
โอเคโอเค space โอเคโอเคค่อยๆเดินมาค่อยๆเดินมาค่อยๆเดินมา ค่อยๆเดินลงมาค่อยๆเดินลงมามองมอง south west south west นะ south west นะไอ้ไก่เข้าไปไปดึงมา south west สวยสวยเดินต่อเดินต่อเดินต่อเหยียบไปก่อนครับเหยียบเหยียบไปเหยียบไปเหยียบไปเหยียบเหยียบเข้าไปเรื่อยเหยียบไปเรื่อยเหยียบไปเรื่อยยังไม่เอาเหยียบเข้าไปเรื่อยเหยียบเข้ามาเหยียบเข้ามา โอเค shallow shallow ตัวเดียวตัวเดียวใน5 4 3
ม้ามาจากอีนะม้ามาจากอี
ลงลงลงตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวให้ตายเรียบแทงให้ตาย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 โอเคโอเค space เรียบแทงโอเคโอเคโอเคมาจากอีใช่ไหมโอเคโอเคโฮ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 โหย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 สวยสวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่โฮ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 โอเคลงมาเช้าลงมาเช้าต่อเช้าต่อเช้าต่อ เขาไว้แล้วเขาไปเลยเหรอเราได้เก็บของมาเช้าเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ
ไม่ได้เก็บของ
ใช่ไม่ได้เก็บสอง
ไม่ได้เก็บนะข้างหลังอ่ะ
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรสุดแล้วเรารอดกันชนะก็ดีแล้ว
อี
โอเคอีทมาเดินมาเดินมาเดินอีทมาอีทมา
เทเจ็ดเทเจ็ดเทเจ็ด
น็อตอีทน็อตอีทมา น็อตอีทมา
เหมือนจะถอยเลย
ไม่น่าเลยนะโอ้ย
ตัวเลยเหี้ยม้าตักตัวเลย
เทเจ็ด
สวยสวยข้ามมาสวยครับ โอ้ยหนีเฉยของไม่เก็บ สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว เซอร์ไพรส์นิดหน่อยที่ recruit เขาเล่นแคป ไปดูของนะครับไปดูของ
เอ้ยดิตี้ลงพี่เว
18แจ้ง
กลับมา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 ปิงกลับมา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 ปิงปิงมาแดงเกตเดินมาตัวเลยอย่ากลับมาอย่ากลับมาเกตแล้วอย่ากลับมาอย่ากลับมาอย่ากลับมาเวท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 ด่วนเลยเวทด่วนเลยเวทด่วนเลยเดี๋ยวเข้ามาผมรอได้ผมรอได้เหยียบไปเรื่อยหยุดเดินได้หยุดเดินนะเดินไปลึกๆนะ
ข้างหลังจะตายแล้วข้างหลังจะตายแล้ว
เดินมาลึกๆเดินมาลึกๆเดินมาลึกๆลึกๆลึกๆมองเวทเวทใน5 4 3 2 1ลงโคตรสวยโคตรสวยเออนั่นแหละเก็บของด้วย space หน่อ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 ยเขามี gate ด้วยนะระวังด้วย space หน่อย space หน่อยอย่าเพิ่งข้ามชนเขา gate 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 โอเคโอเคเพิ่งข้ามชกโฮนี่แหละ QW QW นี่อย่าเพิ่งข้าม QW ไปก่อนโอเคเราข้าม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 มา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 กดกดกดหัวไอ้กดกดเสื้อหน่อยกดเสื้อเม็ดลากมาโอเคลากมาตรงสะพานนะเขามี gate นะตรงสะพานใน5 4 3 2 1ลงลงลงโอเคเขา gate ตรวจเขา gate ตรวจกินยาได้โอเคโอเคมาต่อต่อต่อเหยียบเหยียบต่อไปเรื่อยๆครับเขาได้ตะไคร้เหยียบอันนี้เหยียบได้เลยงั้นเหยียบได้เลยเหยียบไปยาวๆเขาไคร้
ไม่มีเพิ่มมากเลยพี่5 วิ
โอเคได้คิวจ้าเขารีบแล้ว
รีบแล้ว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 
คิวไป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 
เพิ่มมา5 วิ
ได้ชิวโอ้แล้วก็โดนอะไรวะเดี๋ยวครับคิวไปเขาตายแล้วอะไรหมด
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยออนปิงออนปิงใครก็ได้เมาส์มาขึ้นมาให้หน่อยมาช่วยหน่อย
กำลังไปเดี๋ยวตรงนี้มันนัวมากคุณทาร่าแต่ผมไปเองตรงนี้ลุยกันเลยครับรอดไหมคุณทาร่าตายเหรอ
แกงเกอร์เลย
ตายไหมตาย
ตาย
เรียบร้อยแต่ดิพลอตรงสะพาน
ไม่เอาเลย
ใครไม่ได้มาเชื่อทีเลยนะเช็คคุณทีมันมองเป็น friendly fight เหรอไม่เคยมองเป็น friendly เลย
พี่เจ๊กไปไหนนะ
จริง
เดินมาแล้วหัวอยู่นี่นะหัวอยู่นี่หัวอยู่ท้ายสะพานแล้วหัว
คนเดียวแล้วนี่
กันเดี๋ยวจะลง engage ที่กันนะรอบแรก engage แรก
เดียวกันเลยเชียร์เมื่อกี้ผมจอครับ กลับมาตายเต็ง
แล้ว
ลงแต่ลง engage ที่โลกนะครับรอบแรกเดี๋ยวผมขอ fake ของผมก่อนมาดิกันจริงมาดิ
พี่เต้
เดินมา fake อะไรอย่างนี้
ไม่รู้เลยเฮีย
ดีมาดีคิดดูไปคิดดูไปเดี๋ยวผมเข้าไป fake ผมเข้าไป fake ผมเข้าไป fake เดี๋ยวกลับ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 ทาโร่ทาโร่ทาโร่ตรงสะพานใน5 4 3 2 1ลงเสร็จแล้วกลับไปเดินกลับไปน็อตเลยน็อตเลยไคเลยไคเลยคราวนี้ไคคราวนี้ไคเฮ้ยโดนเคาน์เตอร์ตายกลับไปน็อตไคกลับไปน็อตไคกลับไปน็อตฮิวฮิวฮิว space space ด้วย space ด้วยไคกลับไปน็อตไคกลับไปน็อตมีแล้วบอกนะครับไคกลับไปน็อต space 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 ไคกลับไคมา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 โอเคโอ้โหหยุดหยุดโอ้โหโอ้แล้วสวนไปเดินสวนเข้าไปเดินเข้าไปเดินสวนเข้าไปมองตรงผมเลยตรงเสาในเราในเวสเวสในเราเวสเวสเวสใน5 4 3 2 1ลง ลงสวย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 แล้วลงเสาแล้วลงเสาสเปซสเปซมันเกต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 เคลียร์เสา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 มาเสามาเสามาเสามาแล้วสเปซสเปซก่อนสเปซก่อนสเปซเราคิดดูวิวมันคิดดูวิวมันคิดโฮโฮแล้วคิดดูมันคือคิดดูมันคิดดูมันคิดมัน
5 วิ 5 วิ
คิดดูมันโอเคโอเคโอเครอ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 คิดดูมานะมองอีนะมองน็อตอีน็อตอีใกล้ๆน็อตอีใกล้ๆไม่เสาเสาใกล้ๆเสาใกล้ๆเสาใน5 4 3 2 1ลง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 สวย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 แล้วสเปซสเปซสเปซเขามองอยู่เขามองอยู่ไปเสาเลยไม่ไปเวฟไปอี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 สเปซสเปซอยู่อยู่แล้วสเปซสเปซเขาใจเกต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 นะเขาใจเกตนะ โอเคเฮ้ยมันมีสองใครวะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอเคโอเคเดินเข้าไปเดินไป เตรียมพร้อมนะพร้อมนะพร้อมนะคิดดูก่อนคิดดูก่อนเดิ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 นไปเดินไปเดินน็อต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 ชาโลชาโลน็อตนะชาโลชาโลใน5 4 3 2 1ลงลงลง
มันรีบมันรีบ
คนรีบรอ คิดดูคิดดูไป เออไม่ได้จีจีใช่ไหมแล้วก็คิดดูไม่ฆ่าไปดิ
มีพัด
อีกาเฮียแล้วใครวะ
เก็บของ
ของเหลือคนนะเหลือคนนะ
ขึ้นมา
ขึ้นมาไม่ได้4 วิ 4 วิตรงไหน